สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะเมื่อนี้อีหลาลูกโกกสิพาพี่น้องไปเก็บบักซีดา กำลังย่างเข้าสวนบักซีดาพี่น้อง เก็บบักซีดาไปให้ลูกค้าก่อน โอ้ยน้ำตา บักซีดาเฮามีทั้งหมดประมาณจากต้นเท่าไหร่ <laughs> จากต้น สามประมาณ30-40ต้นละจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ <laughs> เก็บไปบางส่วนแล้ว
แต่มันได้หน่วยมันเหรอเนาะ
เอาก็เบิ่งวิธีการเนาะ โอ้ย เด้ระบบค้ำ
บาทก็ได้
นี่พี่น้อง เข้ามาต่อกัน
32
<laughs> พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาปั่น ผู้ใดมาห่อบักซีดาต้นนี้ เฮ้ยปลูกดีปานนี้
<laughs>
<laughs> ให้หัวซะต่อพี่น้อง <laughs> โอ้ขออนุญาตหัวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตาย
บ่ได้กินหรอกเบิ่งแล้ว
ตัดเบิดงานแท้ๆรุ่นนี้
เอาใส่กระตา
อันนี้เป็นพันธุ์สุ่ยหมีเด้อพี่น้อง ขายนาสวนอยู่ที่โลละจักบาทก็ละ
30
30 บาท โอ้ย กูเฮ็ดแต่ลืมเด้อพี่น้องเบิ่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 งหน่วยมันพี่น้องเบิ่งหน่วยมัน
เบิ่งหน่วย
ขาวจูนพูนพี่น้องขาวจูนพูน กรุบกรับกรุบกรับ กรอบกรุบกรับ ผู้ใด เคยได้กินแล้วติดใจปัน อย่างคนเด้อสิบอกให้ แล้วพี่น้องเขาสวนมันก็จะเป็นจังซี่ละจ้า แปลนบ่ได้เด้คันแปลนเขาเอิ้นว่าสวนตัวผู้เด้ โอ้ยเบิ่งหน่วยหน่อยมันกำลังขึ้นอีกพี่น้อง จ้าหน่วยหน่อยมา ไหนเฮาสิตัดให้ลูกค้าจ้า พอดีเพิ่นมาสั่ง พี่น้องอันนี้ก็ได้แล้ว ผิวสวยพี่น้องผิวสวยผิวสวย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 คัก โยนลงในกระตาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนโอ้ย สะอ่อนเด้พี่น้อง พูดอะ ใช่ละ ผิวสวยมาก ผิวเนียนปานใส่นี่เวียไป ในป่านี่มันบ่ได้หกหญ้าเด้พี่น้องสิเว้าให้ฟังซะก่อนอันนี้บ่แม่นหญ้าเด้อค่ะอันนี้ บักข้าวโพด พื้นดินเฮานี่สิปล่อยว่างบ่ได้ อุ้ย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  เหยียบน้ำ ป่าบักซีดาเฮาสิบ่คือป่าบักซีดาผู้อื่นเด้อพี่น้องป่าบักซีดาผู้อื่นเขาจะมีแต่ต้นบักซีดาเป็นแถวเป็นแนวของเฮานี่
เขียวอยู่ห้องนี้
มองได้ว่างนี่ ปลูกใส่ทันทีพี่น้อง ไม่ปล่อยให้พื้นที่มันว่างเปล่า สวนตะย่อนี่ ได้มั้ง ได้ไปยังเขียวอยู่
เขียวดี
พี่น้อง กิมจู ไล่เม็ด
สุ่ยหมีครับ
โอ้สวยมีสวยมีลงพัน โอ้สวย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  เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้โอ้โอ้ โอ้ย ของขาเจ้าของโอ้พี่น้องเบิ่งหน่วย ใสปิ้งขาวจั๊วะ กรอบกรุบกรุบแล้วโอ้ พี่น้อง นี่ก็เป็นอีก รายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เฮ็ดให้เฮามี รายได้เข้ามาในครัวเรือนเฮา
ระบบคำ
<laughs> อยู่นี่ใส่ระบบรูประบบค้ำแล้วค่ะพี่น้อง ได้ปะ
ได้
อันนี้การ กำลังใจเด้อจ้านี่ อันนี้เป็นกำลังใจ พูนไปแล้ว กินข้าวกะทิทอดหัวมากันเลยโอ้ โอ้ยลมเย็นดีค่ะพี่น้อง ลมเย็นสวยสวย เก็บบักซีดาปุ๊บ พูนแล้ว พี่น้องตั้งในมื้อนี้อีหลาลูกกบสิไปเก็บบักซีดาก่อนเด้อมันสิค่ำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนตาย้อเด้อจ้ามื้อนี้อีหลาไปก่อนบ๊ายบาย